เอาละครับยังคงเดินเหมือนเดิมนะครับมีแข้งขวานำไปก่อนประโคนชัยนี่ก็ดักแทงได้เจ็บๆเหมือนกันโอ้โหดู แทงแต่ละเม็ดนี่แรงๆทั้งนั้นนะครับจะยุบจะย่นไม่ได้นะครับเบียดเข้าไปยังคงเดินเหมือนเดิมเล็กกว่านะครับต้องลงทุนไปยืนคุยไม่ได้ประโคนชัยนี่มีศอกด้วยดูนะครับวงในก็เริ่มจะคล้องจะจับตีได้สวยๆแล้วครับ
ใครเดินนี่ดูว่าจะทำผลงานได้ดีมีขวางอ้าวตีได้ไหมนัวเนียกันอยู่มุมแดงครับกรรมการออกแรงแยกอีกครั้งหนึ่งครับ ยกนี้เปิดมาโอ้โหซัดกันหนักๆอ้าวแทงไปครับอ้าวศอกใกล้ๆใครตีใครพยายามจะกดแขนไว้ครับเพชรมนตรีตีได้ไหมตีได้ไหมแหมถ้าตีไม่ได้กรรมการก็ต้องแยกเลยครับ
โอ้โหนี่ครับแหมลูกเกมเป็นการสู้กันนอกกับในแล้วครับนอกนี่มาเพชรมนตรีดุดันแต่ว่าในครับเดี๋ยวดูเวลาโอ้ยดูแก <laughs> มาโยนน่ากลัวแจ้งรางวัลก่อนครับจากแอนตาซินนะครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยรับไป 10,000 บาทจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทและถ้ามีแผลแตกครับเข็มละ500 บาทนะครับเป็นสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลต้องขอบคุณแอนตาซินครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์นะครับผู้รักศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแต่ดั้งเดิมขอขอบคุณครับ
เกมนี้ยังเบียดกันเหลือเกินนะครับคู่นี้ใครยุบใครย่นทีเดียวนี่ถึงแพ้ได้เลยนะครับพยายามจะเบียดเข้าไปประโคนชัยทีมงานนี่บอกให้เดินครับให้ชนเข้าไปมีแข้งขวายาวๆนำไปก่อนนะครับแล้วก็จังหวะแทงโอ้แทงนี่แทงแรงนะครับมาดูว่าเพชรมนตรีเองก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้เหมือนกันครับ
โอ้โหออกแรงกันเยอะตั้งแต่ต้นเกมครับยกหนึ่งก็ใส่กันยกนี้ยก3ผลักออกไปครับประโคนชัยดูผ่อนเกมบ้างครับแข้งขวาโอ้โหสวนด้วยหมัด ชนวัดกันที่ความแข็งแกร่งครับพยายามจะกดแขนไว้เพชรมนตรีตีได้ไหมแหมตีได้แต่ว่ายังตีไม่เจ็บตีไม่รุนแรงกรรมการเลยแยกไกลๆเชือกหน่อยครับ
นี่ครับเริ่มเครื่องติดอีกแล้วครับประโคนชัยนี่ครับ มาโอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่มาที่แม่กำปั้นซ้ายขวาแต่ในจับได้แล้วมาแต่ว่าแขนนะครับแม่ยังขึ้นไม่ได้ยังขึ้นไม่ได้มาไฟแดงครับเจ้าเพชรมนตรีกดเอาไว้อยู่
เรียกว่ากดแขนไล่แขนเอาไว้แล้วก็ตีสู้นะครับเล็กกว่าก็จริงนะครับมาดูว่าประโคนชัยนั้นเวลาเดินเดินแทงน่ากลัวนะครับแต่ถ้าถอยเมื่อไหร่นี่โอ้โหเรียกว่าไม่สนแล้วเลยครับเพชรมนตรีนี่ก็พยายามจะเบียดเอาเดินเข้าไปแทงเข้าไปโอ้โหเกมการชกนี่ยังถือว่ายังเบียดกันสนุกเร้าใจเลยแหละครับมวยคู่นี้
อยู่ที่การบำรุงการซ้อมแล้วครับแบบนี้วัดกันไปปลายครับหนังชีวิตอีกคู่หนึ่งเพชรมนตรีเขี่ยล่างไปหมัดโอ้โหแม่ต่อยขั้วหัวใจเลยเอาแข้งขวาอ้าวแม่โดนแล้วมีทำท่าหยุดคิดเหมือนกันครับประโคนชัยคืน
โอ้โหนี่ครับมาของดีตั้งแต่คู่แรกเลยครับมวยมันวันศุกร์เสียบเข้าไปประโคนชัยเอาหมดยกหมดยกพักความมันแป๊บเดียวครับ CP ธุรกิจ 5 ดาวสร้างงานสร้างอาชีพครับโทร 028008000 ขอบคุณบริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่าง 5 ดาวบริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิพร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมาตามกันต่อในยกที่ 4 นะครับยกนี้น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังกันบ้างแล้วนะครับดูว่าเพชรมนตรีนี่ไม่ปะทะด้วยมาเล่นจังหวะ2นะครับคอยออกแข้งแล้วก็หมุนวนไปรอบๆเวทีนะครับปล่อยให้ประโคนชัยนะครับเดินเบียดเข้าไปออกแข้งแล้วก็แทงเข่าแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดนะครับดูจะช้าลงไปเหมือนกันแม้ว่าจะพยายามเดินเบียดเหมือนกันต้องทำให้ต่อเนื่องครับ
เดินแล้วก็ต้องออกอาวุธด้วยครับถ้าเดินช้านี่เพชรมนตรีแกเห็นแต่ดูวงในครับตัวเล็กกดแขนตัวใหญ่พยายามจะดิ้นพยายามจะสลัดนะครับแต่ว่ามันยังสลัดไม่หลุดนะครับ
นี่ครับมานี่ครับเครื่องติดยั้งมวยเข่าครับน้ำเงินประโคนชัยมาตอนนี้ต้องเดินเร็วหน่อยครับมาเดินช้านี่มาดูแล้วเดี๋ยวจะเข้าร่องแข้งไฟแดงครับเพชรมนตรีนี่ครับมาเดินแล้วก็ทำได้ดีนายขวางไว้ขวางไว้เสียบยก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 ประโคนชัยยกตี นี่ครับมาแต่ว่าดูมาไฟแดงแกก็แบบไล่แขนไล่ขาสู้ตลอดเลยครับ
เรียกว่าไม่ยอมเสียเปรียบเลยนะครับ เพชรมนตรีวงในก็คอยไล่แขนแล้วก็แทงสู้วงนอกนี่มีแข้งขวาแรงๆนะครับหวดเข้าไปดูว่าจะช้าลงไปหรือเปล่านะครับต้องเดินให้เร็วนะครับประโคนชัยโดนเข้าไปหนักๆเบียดเข้าไปเสียงเชียร์ก็ยังรออยู่นะครับแต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่องครับ
ดูยังไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะครับประโคนชัยยกนี้ครับ เพชรมนตรีก็พยายามจะสอดแขนชิงความได้เปรียบโอ้โหแม่คอพับคออ่อนแม่แก ก้มหัวเป็นให้ช่างตัดผมเลยอะครับ
อ้าวแม่แต่ว่าเดี๋ยวก่อนแม่เวลายังมีครับนี่เพิ่งยก4โอ้โหแต่ว่าดูมาอย่ามาเงื้องาครับมันจะไล่เขาไม่ทันครับประโคนชัยมาต้องคิดเร็วทำเร็วกว่านี้อีกนิดนึงครับมาดูครับมายืนรอจังหวะแบบนี้ มันจะเป็นโจทย์ยากครับตอนนี้
ดูว่าเพชรมนตรีแกชกสบายชกง่ายเลยนะครับอาศัยจังหวะนี่นะครับมีลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้แล้วก็แข้งขวา ดูประโคนชัยเดินก็จริงแต่ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วนะครับมาถึงตอนนี้เรี่ยวแรงดูว่าจะลดน้อยถอยลงไปเพชรมนตรีเอาก็ยังมีฮึดอยู่แล้วครับประโคนชัยมีแข้งขวาสูงๆเหมือนกัน
ดูโดนแล้วก็ช้าไปหมดนะครับแต่อาวุธแกสวยมากนะครับด้วยช่วงแขนช่วงขายาวอะครับ โอ้แต่กดแขนนี่มากดแบบกดอยู่เลยครับเพชรมนตรี ในช่วงท้ายๆปลายยกที่4ครับ ดูว่าเริ่มจะใหญ่ฟักใหญ่แฟงซะแล้วครับหมดยก4ครับพักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมาลุ้นอัน5ครับ
นี่ต้องขอบคุณด้วยกับสยามคูโบต้าครับ 45 ปี สยามคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตพร้อมโดยบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินและแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วครับยกสุดท้ายประโคนชัยนี่มียาฉีดมา 100,000 บาทนะครับทีมงานนี่บอกให้เดินต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวแล้วก็ออกมาเดินตั้งแต่ต้นยกนะครับจะไล่จนกระดานหรือเปล่าดูว่าเพชรมนตรีเองก็ไม่ตกใจด้วยนะครับคอยออกแข้งเข้าในก็รวบเอาไว้เลยครับเผาเวลาไปเรื่อยครับ
แข็งแรงกว่านะครับเพชรมนตรีพอเข้าในแกมีลูกจับมีลูกกดแขนนี่ทำได้ดีเลยนะครับ ประโคนชัยต้องลืมเข่าไว้ก่อนนะครับลืมไว้ที่บุรีรัมย์นะครับประโคนชัยเพราะถ้าแทงเข่านี่มาหลังวันลอยกระทงยังไม่รู้จะแซงหรือเปล่าครับต้องสวมวิญญาณกำปั้นเลยครับมาสาวไปเรื่อยครับยังมีโอกาสนะครับ
อย่าให้เสียชื่อพระเอกภูธรอ้าวแต่ก็ไม่แน่ครับเป็นไปได้มาเข้าเวทีใหญ่เมืองกรุงนานๆมาทีที่สำคัญออกทูฟยูช่อง 24 มาอาจจะมีเกรงมีตื่นเต้นหรือเปล่าครับพี่อาลี
ดูว่ารูปร่างช่วงชกก็ดีนะครับแต่การยืนระยะนี่ดูจะมีปัญหานิดนึงนะครับพอโดนบทหนักๆแล้วออกอาการแผ่วออกอาการยุบให้เห็นแต่ก็ยังคงเดินตลอดนะครับยาฉีด 100,000 บาทนะครับมีหมัดมีศอกนี่ต้องเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับของประโคนชัยครับ
แกไปเดินตามครับไม่ได้เดินต้อนเดินไล่คือต้องตัดเวทีให้เป็นนะครับ ประโคนชัยไปเดินตามเพชรมนตรีก็ดูว่าเนี่ยครับไปเดินตามแบบนี้มันก็ไล่ไม่จนครับเหลืออีกนาที20วินะครับ ดูว่าช้าลงไปเยอะครับเดี๋ยวจบคู่นี้คู่ต่อไปนี่ห้ามพลาดแล้วก็ห้ามกระพริบตาด้วยนะครับ แฟนฉันบอลมหาชัยนะครับหรือเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังครับเจอกับเพชรธรรมราชศักดิ์ทวิน119ปอนด์คู่ต่อไปนี่เป็นอีกหนึ่งคู่นรกแตกของวันนี้เลยครับพี่บอล
โอ้โหครับว่าอย่างที่คุณออสแจ้งไว้นะครับเผลอๆมีลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยครับคู่ต่อไป โอ้โหอ่ะ นี่ครับมาคลื่นลมทำท่าจะสงบแล้วครับโอ้วันนี้เพชรมนตรีแกก็ครบเครื่องเลยครับว่าต้นนี่ มากองเชียร์ประโคนชัยบอก มาดูรูปร่างแล้วโอ้โห ว่ากันคอกันคอกันคอมาพยายามเล็งอยู่ครับประโคนชัย มาแต่ว่าเวลามันเนี่ยแหละครับมันงวดลงมาเรื่อยๆครับมาอีกครึ่งนาทีครับ
ก็ถือว่าพยายามจะฮึดอยู่แล้วครับแต่ว่ายังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ต้องมีหมัดมีศอกแล้วก็มีลูกเตะก้านคอนะครับตวัดสูงๆไปหลายครั้งแต่ยังไม่เข้าจุดโฟกัสแล้วครับยาฉีด 100,000 บาทด้วยเอาพอพูดปั๊บนี่หมัดขวานี่ทิ่มมาเลยนะครับดูว่ายังไหวแล้วครับยังคุมเกมอยู่วนออกข้างไปเรื่อยไม่มีตกใจเลยนะครับวันนี้เพชรมนตรีเรียกว่าชกได้ทั้งบูทั้งบุญแล้วครับ3ยกแรกนั้นบูเลยนะครับพอดูว่าเริ่มจะได้เปรียบก็มาชกในเกมตั้งรับแล้วก็คุมเกมไปเรื่อยนะครับครบ5ยกไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
อุ้ย ก็ทำผลงานได้เต็มที่ทั้งคู่แล้วนะครับ ทั้งเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์กับประโคนชัยส.สุภาพร แต่ดูว่าพระเอกภูธรนี่ก็คงจะต้องกลับไปปรับหลายอย่างเลยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดครับพระเอกนครบาลครับเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์ครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนประโคนชัยส.สุภา